ผมจะฝัน ฝันตื่นสองช่วงครั้งแรกตื่นประมาณสักตีหนึ่งตีสอง
อืม
ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าจะพาไปขึ้นรถ แล้วจำได้ว่าคนรู้จักอยู่เขาเกิดประมาณพศสิบแปด
อืม
อายุไม่สี่สิบเจ็ดก็สี่สิบแปดทีนี้ผมหลับไปแล้วนะ
ครับ
ผมก็ตื่นขึ้นมาก็เลยมา มาคิดเอ๊ะอะไรนะทำไมทำไมต้องไปฝันเห็นคนนี้ทั้งที่ไม่เคยคิดถึงอะไรเลยนะ
อืม
ทีนี้ก็นอนต่อนอนต่อก็ฝันอีกฝันอีกไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งก็มาสะกิดหลังมาหยิกหลัง
ครับ
ก็เลยจำได้ตื่นขึ้นมาจำได้เขาก็เกิดพศสิบแปดอีกคนพศเดียวกันนะแต่ผู้หญิงคนละคนนะ
อืม ครับ
อืมพศสิบแปดสองคนอายุประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดหรือจะเกินสี่สิบเก้าหรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้จักวันเดือนปีเกิดเขาแต่รู้แต่พศอยู่ประมาณนี้
ครับ สี่
ถ้ามา
สี่แปดสี่เก้า
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องฝันเท่าไหร่แต่ว่าก็น่าคิดทำไมคืนเดียวกันฝันเห็นผู้หญิงเกิดพศเดียวกันสองสองคนเลย
ครับ
ซึ่งเกิดอายุเท่ากันประมาณนี้แล้วงวดที่แล้วผมพลาดตรงไหนพลาดตรงที่ผมฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์เหลืองคันสีคันเก่า
อืม อืม
ซึ่งในบ้านผมไม่มีสีเหลือง
ครับ
มันจะมีแดงขาวกับออกทองทองออกเหลืองหน่อยๆผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ทะเบียนรถคันที่เหลืองทองอ่ะ
อืม อืม
หนึ่งศูนย์สามเก้า
โอ้
นี่แหละผมพลาดแรงพลาดมากเลยตอนแรกผมจับประเด็นจะเข้าศูนย์แล้ว
ครับ
มาแปลปกไม่ได้ก็เลยทำให้ผมพลาดเนี่ยผมเสียความรู้สึกอยู่นิดหน่อย
อืม ครับ
ถ้าเราจับประเด็นศูนย์ในตัวเดียวคือเต็มเต็มสามตัว
ครับ
ทางเราไปจับประเด็นนายกคนที่สามสิบมันก็เข้าเลยนะ
ครับ
เราพลาดเองเราพยายามนำร่องเราแล้วงวดนี้ก็นี่แหละ
ฝันเห็นผู้หญิง
ผมก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่ามันแปลกผู้หญิงสองคนเกิดพศเดียวกันอายุเท่ากัน
ครับ
ถามว่าจะออกหนึ่งแปดได้ไม่ได้นะนี่คนนี้
หนึ่งแปด มีสิทธิ์ <chuckles>
หนึ่งแปดสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าน่าคิดนี่ตามอายุพศเขา
ครับ
เพราะส่วนมากผมฝันเห็นคนแบบนี้ส่วนมากเขาจะออก
อืม
เขาจะออกอายุพศนะทุกครั้งเลยนะถ้าฝันเห็นคน
ครับ
เพราะผมเคยฝันอะไรงวดนั้นฝันว่าแฟนเก่าเขายืนอยู่บนบ้าน
อืม
เขาเกิดศูนย์ห้าวันนั้นออกอะไรเก้าศูนย์ห้าหรือเปล่าเต็มๆมีกระติบข้าวมันก็เป็นตอนแรกว่าวิสาหกิจชุมชนไปมากลายเป็นเกี่ยวกับศิลปะเนาะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นไทยก็หุ่นกระบอกหุ่นอะไรเนี่ยนี่เป็นหุ่นกระติบเข่าทำมาจากกระติบเข่า
อืม
จังหวัดมหาสารคามบ้านดงน้อยอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเป็นกลุ่มของนักเรียนนะครับเป็นศิลปะการแสดงเกี่ยวกับเรื่องเนื้อเนื้อเรื่องก็ออกจากจากเกี่ยวกับเวสสันดรอะไรเป็นประมาณนี้ล่ะ
ครับ
เทศมหาชาติอะไรประมาณนี้ล่ะในเรื่องนะครับก็รูปเขาจะเป็นหุ่นกระบอกเขาจะมี มีหอประชุมหรือโรงเรียนหรืออะไรที่เขาซ้อมหุ่นกระบอกแล้วก็ จะมีคนอยู่สองคน
อืม
หุ่นกระบอกสองตัว มีกระติบข้าวเหนียว ครับ
ครับ
เปิดฝาในกระติบข้าวเหนียวจะมีข้าวเหนียว
อืม
หนึ่งกับเก้าหรือเปล่าหนึ่งกับศูนย์หรือเปล่าแบบนี้นะเรามองไว้เบื้องต้น
ครับ
แต่ผมยังไม่ได้เขียนเลขหรอกงวดนี้ เราขอเวลาสักนิด ครับนี่ครับ ก็จะมาไม่เกียรติสารคาม ก็เราก็แปลไปแล้วนะครับก็แปลแปลไปแล้วล่ะแปลไปแล้วก็เพียงมาจับประเด็นว่า หวยพักนี้ออกเก้ากับศูนย์มาสี่งวดแล้วจะมีงวดที่ห้าหรือเปล่า
อืม เก้าศูนย์
เก้ากับศูนย์ยืนพื้นมาเลย
เก้ากับศูนย์ ครับ
เริ่มจากอะไรนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บเดียว
ศูนย์ห้าศูนย์หกบ่
เริ่มจากเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
แล้วมาเก้าศูนย์หก
ครับ
แล้ว มันศูนย์หนึ่งเก้า แล้วครั้งสุดท้ายหมอเมื่อกี้เก้าศูนย์สามถามว่าผมชอบไม่ชอบอยู่แต่ว่า เรื่องการบริหารจัดการจะยากเพราะหนึ่งเลขสามศูนย์เราทายไว้แล้วว่า นายกคนต่อไปคือคนที่สามสิบมันจะเป็นเลขดังอยู่แล้ว
อืม
แต่จะมีเกิดเป็นปัญหาเรื่องการซื้อถ้าไม่เอาลอตเตอรี่แล้วลำบาก
ครับ
เราก็ทายไว้แล้วล่ะ
อืม
ทีนี้ถามว่าตามตาม step ก็จะมีอยู่ห้างวด นี่เราจะทิ้งไม่ได้คือ เก้ากับศูนย์น่ะ
อืม
หรือหนึ่งกับสามสไตล์เขาจะเป็นอย่างนี้
อืม
นี่เลยถามว่าเราจะแปลหนีได้ไหมไม่ได้ นะครับก็ดูเอานั่นนี่
ครับ นี่มาแล้ว
ดูอะไรนะ
ถอดออกมาได้ตัวนี้
นี่นะ กระติบข้าวเหนียว
ครับ
กับ หุ่นกระติบข้าวกระติบข้าวนี่กระแปลกะ เนื้อเดียวกระติบกระติบข้าวเหนียวกับเก้า
เก้า
ข้าวเหนียวกระนึง
ครับ
กระติบข้าวเป็นรูปทรงกลม เนี่ยหุ่นกระติบข้าวก็ น่าจะอยู่โซนนี้ สำหรับสี่มาจากบ้านหรือโรงเรียน หอประชุมที่เขาวางอยู่ซ้อนๆไว้
ครับ
แล้วก็ จะมี ศูนย์นี่มาจากกระติบข้าวเหนียวแล้วสองมาจากคนสองคน
อืม
หุ่นกระติบข้าวเหนียวสองตัว ห้านี้มาจาก ผมว่าอะไรเนาะห้าเดี๋ยวผมขอคิดก่อน เมื่อวานนะผมแปลแล้วคิดได้ยังไงว่าเลขห้างงเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาคิดก่อนนะ ไม่ได้เตรียมเท่าไหร่
แปลสด
สี่ห้าหุ่นอ๋อ คำว่าห้านี่มาจากหุ่น คำว่านามหุ่นเพราะว่าส่วนมากของสารคามชอบเกี่ยวกับนาม
อืม
ไม้แกดำก็มีเก้างวดนั้นแล้วก็มาอะไรสะพานไม้แกดำมีเลขเก้าอ่ะ
ครับ
อันนี้กระติกข้าวเหนียวก็ต้องมีข้าวอีก
อืม
แล้วห้านี่มาจากคำว่านามว่าหุ่น หุ่นคือห้า
หุ่น
ถ้าเราจะเอาหกมาใส่มันก็หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
มันก็เลยต้องเลือกเอาห้า ห้ามาใส่
อืม
แต่ส่วนมากรูปหวยมันจะอยู่ในรูปสักตัวหนึ่งอะ งวดที่แล้วก็ถ้าเลขสามก็ไปอยู่ที่ เลขสามไปอยู่ที่ เจดีย์สามยอด
ครับ
มาเลขสามแต่เลขเจ็ดไม่มา
อืม
ไปอยู่ตัวหน้าหนึ่งสามสอง ที่แปลไม่ได้งวดที่แล้วคือเลขศูนย์
ครับ
แต่ศูนย์มาแรงเพราะนายกคนที่สามสิบ
อืม
วันนี้ เราก็แปลตามตรงเหมือนเดิมคือ ศูนย์คือรูปทรงของกระติกข้าวเหนียวอาจจะเป็นรูปวงกลม
อืม
และจะมีข้าวเหนียวคือนามหนึ่งละ
ครับ
กระติบข้าวคือเลขเก้าใครจะใส่เป็นเลขหกก็ได้
อืม
สี่คือหอประชุม ห้าคือนามว่าหุ่นหุ่น หุ่นห้าไปหุ่นห้าเป็นนี้
หุ่นห้า
ผมก็แปลได้ประมาณนี้ นะ นะครับอยู่ประมาณนี้ละ แต่ถ้า ถ้ากรณีเขาเอาสไตล์เก่ามาคือเก้ากับศูนย์มา
อืม
เราก็ต้องเอาตัวที่เหลือที่ยังไม่ออก
ครับ
ก็น่าจะเป็นเลขอันเลขดังไปหมดแล้วเลขพวกนี้
อืม
ก็มีเขาว่าถ้าเขามาอีกวันหนึ่งก็คงไม่พ้น ไม่เก้าศูนย์ก็หนึ่งศูนย์อาจจะมาอีก ไม่งั้นเขาก็ดึงลงเลขล่าง
ครับ
ไม่งั้นก็ดึงศูนย์ลงล่าง ข้างบนก็ยังยืนยืนเก้ากับหนึ่งกับศูนย์กับสามมาสองตัวอีกหาตัวแทรกอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นสไตล์ไปในหวย
อืม
แต่ถ้าเป็นเกี่ยวถ้าเรามองมุมอีกมุมหนึ่งนะ เกี่ยวกับพรรคที่นำมา คำว่าก้าวไกลกอเก้า เก้าน่าจะมาอีกมีอะไรถามก็ถามนะแต่ผมยังไม่ได้วางตัวเลข
ครับ
มันมันมุมมองเราจะมี มุมมองเราจะเป็นมุมมองหวยนะแต่ไม่มันถามว่าแม่นไม่แม่นผมไม่รู้ล่ะ
ครับ
แต่ทีนี้งวดนี้จะมี เบื้องต้นเราให้ให้เป็นสามเหลี่ยมก่อน ผมมันยังไม่ได้ขยายเนอะ นี่สามเหลี่ยมคือจะมีเก้ากับศูนย์กับสาม กับหนึ่งส่วนมากก็จะมาสองตัว ถ้าไม่ลงล่างก็บนอาจจะมาตัวเก่าสองตัวอีก ตามสไตล์เขานะแต่งวดนี้อันนี้เป็นช่องแรกที่เรามองไว้
อืม
ตัวเก่าจะมาสองตัวไม่บนก็ล่างถ้ามาบนเราจะเอาอะไรไปใส่ถ้ามาล่างก็ เสด็จน้ำไปเลยคืออาจจะเป็นหนึ่งศูนย์สามศูนย์หรือศูนย์สามหรือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอีกก็ได้ เบื้องต้นคือช็อตนี้
ครับ
สามเหลี่ยมก่อนนะ
ให้สามเหลี่ยมก่อน
เบื้องต้นมองที่สามเหลี่ยมก่อนตัวเก่ามาสองตัว
ครับ
แต่เขาจะโยงไปล่างหรือจะมาบนเนี่ยถ้ามาบนก็ต้องหามาใส่อีกตัว บางครั้งก็มาสามตัวอย่างนี้อาจจะ อาจจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งหรือสามศูนย์หนึ่งเลยก็ได้
อืม
นะเบื้องต้นสไตล์เขาจะเป็นนี้ถ้าหนึ่งศูนย์ดึงลงล่างตัวบนเราก็ต้องหามาเสริมอีกตัว มีสไตล์สไตล์หวยก็จะเป็นแบบนี้นะ
ครับ
เบื้องต้นประมาณนี้ ทีนี้เราก็มา
อืม
นั่งดูรูปแล้วก็จะมีจุด จุดเดินบันไดอีก งวดที่แล้วเราบอกว่ากรอบแปดแสนไม่อยู่ในกรอบก็อยู่นอกกรอบงวดเมื่อกี้ผมว่าเข้าในกรอบแต่เขาไม่เข้า
อืม ครับ
เขาไปออกนอกกรอบแปดหลักแสนก็
อืม
ก็ถือว่าเออเราผิดคาดคือเราแปลศูนย์ไม่ได้ ถ้าแปลศูนย์ได้เนี่ยเต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้ เพราะสามกับเก้าเรามายืนแล้ว
ครับ
ขาดศูนย์ตัวเดียวเองแต่ก็ไปถูกเก้า
อืม
เราให้ไปก็เก้าหลักร้อยก็ถูก
ครับ
เราไปให้แล้วล่างเราก็ให้เจ็ดเก้าเจ็ดแปดแปดเก้าถูกตัวเดียวอย่างละตัว
ครับ ครับ
<laughs> ถือว่ายังไม่ถูก
<chuckles> เออ
แต่จะโม้ให้ฟังเฉยๆนี่ก็พลาดพลาดตรงนี้เห็นไหม
ครับ
เรามั่นใจว่าหวยจะอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
แต่เขาก็ออกข้างกรอบเหมือนเดิม
อืม
นี่เก้าศูนย์สามก็อยู่ตรงนี้
ครับ
นี่มันก็อยู่ตรงข้างๆกรอบอ่ะ ผมก็ปกติผมมั่นใจว่าหวยอยู่ในกรอบแต่ก็ออกข้างกรอบนี่ละอธิบายเดี๋ยวเราค่อยมาดูบันไดที่มันชัดเจนแล้ว
อืม
มันจะมีพุ่งเป้าไม่ไม่มีกี่จุด แล้วก็ งวดนี้ก็ถามว่า มันมันมันมีดีตรงไหนคือ สามงวดที่ผ่านมายี่สิบปีย้อนหลังเราตัดเข้าไม่ได้เพราะหนึ่ง ปีหกสามนี่ เขาหยุดไปสามงวดใช่ไหม
ครับ
อ่ามันจะโดนไปสามงวดคือเราไม่รู้ว่าเขาออกอะไรอ่ะ
อืม
นี่เพิ่งมาเริ่มงวดนี้คือหลังที่จากหยุดโควิดแล้วก็มาเริ่มออกหวยงวดแรกของปีหกสาม
ครับ
มันก็เริ่มต่อยี่สิบปีย้อนหลังได้ก็รู้รู้สึกมีลุ้นนะมีลุ้นอยู่ แต่ผมขอเวลาสักนิดหนึ่งเบื้องต้นผมจะเอาสามเหลี่ยมก่อน
อืม
แล้วเมนต่อไปก็จะมีบันไดอีกก็น่าจะเขียนได้เดี๋ยวขอเวลาคิดสักหน่อย เพราะรู้สึกว่ารู้สึกมีหวังอยู่
ครับ อืม
รู้สึกว่ามีหวังอาจจะ
รู้สึกงวด งวดนี้รู้สึกมีหวังนะครับ
อ่าพอคิดว่าน่าจะมีหวังอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นสายคำนวณเนาะ
ครับ
ถามว่าเปอร์เซ็นต์ถูกมีไหมก็ตามผลงานเราก็โอเคอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะสุ่มถูกที่หรือเปล่า
อืม
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ละ นะครับก็เบื้องต้นอาจารย์แม่ก่อนถ้าเอาสไตล์ง่ายๆตัวเก่าอาจจะมาสองตัว
ชน
ถ้าเขาเล่นอีกรอบหนึ่งคือเป็นรอบที่ห้าคือจบแมตช์นี้เลย
ตัวเก่าก็คือมีศูนย์
มีศูนย์
มีเก้า
มีเก้ามีศูนย์มีสาม
มีเก้ามีศูนย์มีสาม
และ และมีแถมหนึ่งอีกเป็นสามเหลี่ยมอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นสไตล์นี้ถ้าเขาดึงมาบางครั้งเขาก็ดึงในสามเหลี่ยมออกมาออกเลขล่างง่ายๆ ก็เป็นเลขตัวเก่าอีก
ครับ ครับ
ก็หน้าเก้าน่าจะหลุดมาอีกสักงวดอยู่มั้ง
<laughs> ครับ
อาจจะเป็นเก้าหนึ่งหรือเปล่าไหมอะไรแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ